สวัสดีครับ ผมปลาทูจาก boostpress dot com นะครับ เอ่อวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา เอ่อ แสดงวิธีการ แก้ไข message นะครับที่จะส่งผ่านทางตัว Telegram Notification เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ไอตัว Telegram Notification ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กอินของ woocommerce นะครับที่จะเอามาใช้แทนตัว Line Messaging เอ พี ไอ ที่เขา เริ่มเก็บตังค์กันแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากเสียตังค์เยอะก็ย้ายไปใช้ Telegram นะครับ ทีเนี้ย ตัว Telegram ตัวเนี้ยมันก็จะมีคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะ อยากจะแก้ไข message เนี้ยนะครับสามารถที่จะแก้ไขในโค้ดได้เลยหรือเปล่านะครับ ตัว message ตัวเนี้ยผมได้เขียนฟิลเตอร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ด คือจริงๆอ่ะมันมี message สำหรับ เอ้ยไม่ใช่โทษ มันมีฟิลเตอร์นะครับที่ใช้สำหรับแก้ไขตัว message อยู่แล้วนะครับ อย่างเนี้ย เนี่ย นี่นะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า boostpress telegram notification order detail message นะครับ มันจะยาวหน่อยนะครับทีนี้พารามิเตอร์ที่ส่งไปให้เนี่ยจะมี สอง ตัวก็คือ message กับ order นะครับ ทีนี้วิธีการในการเขียนเนี่ย ที่จะแก้ไข message เนี่ยทำยังไงนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นผมจะให้ให้ดูตัว message ที่ส่งไปก่อน message ที่ส่งไปเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมต้องการที่จะ เอาตัว เอ่อไม่ต้องการที่จะเพิ่ม โน้ตอะไรบางอย่างนะครับ เข้าไปด้านใต้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์ เนี่ย ฟิลเตอร์ตัวเนี้ยนะครับ แก้ไข message ได้นะครับ วิธีในการเขียนเนี่ยก็ เดี๋ยวนะเราไปเขียนในในธีมแล้วกันนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะ ผมให้ดูธีมที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ธีมที่ใช้อยู่ก็คือ Storefront นะครับ เพราะฉะนั้นใน Storefront แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันนะครับ รูดลงไปล่างสุดนี่ อ่ะ ซึบๆเอาไปในแนว โอเค Telegram นะครับ ก็ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพารามิเตอร์ส่งเข้าไปให้ สอง ตัวนะครับ ฟิลเตอร์เนี่ย ใช้คำสั่ง add filter นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้อ่า ครับ ตามด้วยอ่านี่แน่ custom Telegram โอเค ส่งพารามิเตอร์เข้าไปให้ สอง ตัวนะครับ ก็ฟังก์ชันพารามิเตอร์สองตัวก็จะเป็น order กับเป็น message กับ order copy เลยแล้วกันง่ายสุดอ่ะนะครับ เป็น message กับ order ขึ้นมา start ปุ๊บ return ก่อนเลย message นะนะครับ ทีนี้สำหรับตัวฟิลเตอร์เนี่ยนะครับฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็น hook ที่ใช้สำหรับแก้ไขค่าในตัวแปรนะครับ ก็เราจะต้อง return ตัวแรกนี้เสมอนะครับเขาไม่สนใจพารามิเตอร์ตัวที่สองนะครับ ไม่ต้อง return ไป return พารามิเตอร์ตัวตัวแรกนะครับ ตัวที่สองเนี่ยเขาให้มาเพื่อเราเอาไปใช้งานภายในฟังก์ชันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทีเนี้ยถ้าต้องการเพิ่มโน้ตนะครับ ก็ message มาอะไรไม่รู้เราก็ยังเอา message แหละนะครับ เท่ากับทีนี้ slash r slash n นะครับ เพื่อที่จะให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมาจบที่ order note อ๋อนะครับ นี่เขามี slash r slash n อยู่แล้ว เพราะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นนะครับ โอเคอ่าเอาลงมานี้ ใส่ message เข้าไปเราจะเพิ่มอะไรดีอ่ะเอ่อ admin note นะครับเอางี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะส่ง user meta ไว้แล้วกันอ่าอืมนะครับเอ่อไม่รู้แหละ เราอาจจะมีการเพิ่ม user meta เข้าไปให้กับ user นะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะส่ง user meta เอ่อแนบไปด้วยกับ order นะครับ เพื่อที่จะแอดมินเนี่ยได้เห็นทันทีนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เราต้องเอา user ขึ้นมาก่อนนะครับ user ไอ ดี เท่ากับตัว order get user ไอ ดี นะครับ มันจะได้ user ไอ ดี มา จากนั้นเราก็เอา user อ่านะครับใช้คำสั่ง get user by ไอ ดี เราก็จะได้ user มานะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราไม่ต้องเอาก็ได้อ่ะเราจะใช้ get user meta นะครับ เอาเป็น เอ่อ first name mobile แล้วกันอ่ะถ้าเรามีเก็บ mobile ไว้นะ น่าจะมีแหละอ่ะนะครับ mobile number อืมตึบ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 อ่า mobile number นะครับ โอเค แล้วก็ return กลับไปเนี่ยการเขียนก็จะพอประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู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  การทำงานของมันนะครับ เมื่อคำสั่งซื้อมีการเปลี่ยนแปลง สถานะนะครับ จะมีการส่ง ส่งอะไรนะ ส่ง รายละเอียดออเดอร์เนี่ยนะครับ ไปให้ทางตัว Telegram นะครับ เราเปลี่ยนสถานะนี่เดี๋ยวดูกัน โอเค Telegram มานะครับ เนี่ย ก็จะมีแนบ Mobile Number ไปด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ เอาเนี่ยไหม Mobile Number เพราะนั้นเนี่ยถ้าในโค้ดของเราเนี่ยมี Mobile Number ตัวนี้นะนะครับ มันก็จะเนี่ยเนี่ยถ้าเรามี Custom Field ตัวเนี้ยนะครับ มี User Meta ตัวนี้เนี่ย มันก็จะแนบตัว Mobile Number ไปด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวนะผมจะให้ดูเออศูนย์ไปฮะไปเอามาจากไหนก็แล้วแต่แหละอ่ะให้ให้ให้ดูอย่างนี้ สถานะเปลี่ยนไปเป็นรอแจ้งเป็นจัดส่งแล้วนะครับนี่นะเมื่อสถานะเปลี่ยนเขาก็จะส่งไปเห็นไหม mobile number เนี่ยแนบมาแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแก้โค้ดนะครับสำหรับตัว Telegram ที่ขายอยู่ที่เว็บ boostpress เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเติม message หรือว่าถ้าจะแก้ไข message เราก็กลับมาดูตัวเนี้ยนะครับตึ๊บตึ๊บเราจะ remove ก็ได้นะอ่ะเอ่อสมมุติว่าผมต้องการ remove remove ตัว ถ้าผมต้องการ remove ตัว order note นะครับเนี่ยแบบไม่เอา order note เนี่ยจะเห็นว่า message เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดู message เนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยคั่นอยู่เสมอเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยไอเดียก็คือเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง explode เนี่ยระเบิดตัว message เนี่ยออกมาได้นะครับ หลังจากแตกมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอา order note ทิ้งไปเสร็จแล้วก็ค่อยรวม message ใหม่อ่ะเราลองมาทำดูนะครับ Copy นี้ไปหน่อย ผมจะใช้คำสั่ง explode นะครับ เพราะนั้น made message นะครับ ags เท่ากับ explode นี่นะครับ explode message ตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัว explode นะครับ ตัวนี้เป็นตัว explode ปึ๊บ เราก็จะได้ array ของ message นี้ออกมานะครับ ทีนี้เอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยว debug ให้ดูนะครับอ่ะนะครับ message เนี่ยเราจะเห็นว่า message เนี่ย message ไม่ยุบลงมาละไม่ยุบลงมาละ message เนี่ยจะมีทั้งหมดเท่าไหร่จะมีทั้งหมดหกนี่จะมี order note ตัวนี้นะครับทีนี้เราถ้าเราจะเอา order note ตัวนี้ทิ้งไปนะครับผมก็จะใช้วิธี for each นะครับ for each message ตัวนี้ loop message as as m อ่ะนะครับ ทีนี้เช็คว่าถ้าหากว่า เพราะเราไม่รู้ว่า order มันถ้าหากว่าตัว m เนี่ยนะครับเท่ากับนี่เท่ากับคำว่า order note เคาะไปหนึ่งทีนะครับ เท่ากับ order note แล้วไซส์เราจะ unset เราต้องการคีย์มันด้วยนะครับ เราจะได้รู้มันอยู่เลข array ที่เท่าไหร่นะครับ unset ตัว message key ทิ้งไปนะครับ messages หลังจากนั้นเราค่อยเอา messages เนี่ยมา implode นะครับ กลับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ มันก็จะกลับมาเป็น message เดิมโดยที่ไม่มี order note ตัวนี้นะครับเดี๋ยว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 เราไปดูนะครับอ่ะ reload โอเคเปลี่ยนสถานะเป็นรอแจ้งชำระเงินอัปเดต นี่นะครับ message ก็จะเป็น message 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 นี่นะครับ ตึ๊บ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  order note order note เอ่อ โอ้ นี่เดี๋ยวนะ เราใช้คำสั่ง str compare ดีกว่านะ str position ก็ได้นะครับ ถ้าตัว m มีคำว่า order note นี่ order note ไม่เท่ากับ false เราจะ unset มันทิ้งนะครับ reload ใหม่ เปลี่ยนสถานะ อัปเดต message ตัว M ปุ๊บ message ตัวนี้ เนี่ย order note หายไปแล้วนะครับ ทีนี้อ่ะมาเราไปดูกันสิ status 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 อ๋อ ถึงว่าทำไมเหลืออยู่แค่นี้ message จะต้อง เอาใหม่เอาใหม่ กำลังดำเนินการเป็นจัดส่งแล้ว อืม message เต็มมันต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าตัว order note เนี่ยไม่มีแหละนะครับ เนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมี order note นี่เรา remove ทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใน ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ตัวตัวเนี้ยนะครับสามารถที่จะแก้ไข message เดิมเอา ข้อความที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปนะครับหรือเพิ่ม message ใหม่เข้ามาก็ได้นะครับก็ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับ เเมื่อตัว Telegram เนี่ยตัว plugin เนี่ยมีการอัปเดตโค้ดมานะครับ ก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ เพราะว่าเรา ไปใช้รูปแบบการ hook แทนที่จะเราแก้โค้ดตรงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับว่า ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรเพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ หรืออ๋ออย่างนี้นะครับ มี อีกท่านหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเขาเอาไปใช้อย่างนี้นะครับ ก็ในเมื่อว่า hook ตัวนี้มันจะทำงานก็ตอนที่ ตอนที่ ส่ง message ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาเอาไป ส่งอะไรเพิ่มไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะครับ แทนที่จะส่งไอ้ message ตัวเนี้ยรับ message มาแล้วก็ตอบกลับไปเหมือนเดิมแหละ แต่เพียงแต่ว่า ในขั้นตอนก่อนที่จะ return message ไปเนี่ยเขาไปส่งอะไรบางอย่างนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยฟังก์ชันตัวนี้มันจะถูกเรียกใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ